องไปน่น่งอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะโอเคอันนี้ก็คือจวงกรูเห็นไหมคะอันนี้ก็คือจงกรูนะครับที่กากาลังทาการศึกษาจวงกรูนี้นะคะเขาเอาจงกรูมาแบบขเขมรเขามาเทียบกันเคะอาจารย์อันนี้จงกรูคแมร์จงกรูคแมร์นี้สมัยสมัยทางไงนี้เขายังมีการใช้อยู่จงกรูคะแมร์เขาจะเน้นใบโพ แล้วก็จูรูแบบนี้เขาเน้เปนประกอบในพิตกรรมบวชหน้าเพราะเขาถือว่าเป็นใบสีสักิสิ์เป็นใบสีที่ทําขึ้นมาแล้วจะได้บุญเยอะเขาทําเพื่อไหว้บูชาพระพุทธเจ้านี่ของคนเขมรใบสีเขาทีนี้ใบสีของบ้านสวายระดาเห็นไหมคะแบบเดียวกันเขาบอกว่าเขาได้รับการสืบทอดมาจากคเห็น ะะโบราณน,นั่นเองนะคะนี่อันนี้ท่านเป็นคนไปถ่ายเองแล้วตอ่นท่านพระอญญาจารย์สุขินเนี่ยนะคะกับที่สามเนี่ยนะคะท่านได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรไปบรรยายอยู่ที่โรงเรียนเพราะท่านเป็นพระสอนศิลธรรมในโรงเรียนและเขาเลยให้ท่านไปสอนเกี่ยวกับเรื่องของโจงกรูแพนงงทังกษะโรงเรียนแกบอพราว่าแกเอาแต่เรื่องนี้เองไปสอนเด็กน,นะคะ ว่ามันมีคำสอนอะไรนะคะมันมีอะไรยังไงแบบนี้เขาใส่ข้อมูลของโจทย์สรุปในดงนะคะแล้วก็ไอตัวที่มันเป็นไปฉลุลงฉลุลายอะไรเขาใส่ไปหมดเลยนะคะว่ามีแบบไหนแล้วก็ทีนี้เขามาจากหนังสือของอาจารย์ยโสธราว่าไอใบโจทกรุงในดงที่ทํามาขึ้นมาเนี่ยนะมันเป็นลันกษณะเหมือนปราสาทเห็นไหมคะเวลาเราแกะอะไรเนี่ยงสามชั้นเนี่ยเหมือนปราสาทเป็นหนึ่งสองสามสา หนึ่งสองสามนะคะอันนี้ส่วนยอดส่วนยอดจะเป็นปราสาทหรือจะเป็นเจดีนะคะจะเป็นปราสาทหรือจะเป็นเจดีก็ถือว่าย่อ,อมาจากปราสาทหรือเจดีเจดีเป็นที่บรรจุกระดูกพระพุทธเจ้าเป็นที่บรรจุพระเครื่องเป็นที่บรรจุสิ่งสำคัญแล้วก็บรรจุสิ่งที่เราต้องการถวายพระพุทธเจ้านี่ก็คือเจดีนะคะแต่ถ้าปราสาท เนี่ยเป็นที่ปฏิสถานของพระของเทพเจ้าของพระศิวะนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพระาะว่าท่านอยู่ข้างในดังนั้นปราสาทมันก็เหมือนกับบ้านนั่นแหละเป็นที่อยู่ของคนใดคนหนึ่งดังนั้นอิจอมกรูเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นที่สิ่งสถิตของวิญญาที่เราเห็นพิธีกรรมแกนมอหลวงพ่อเพลิงเวลาเราแกนมอแล้วกันทีเราจะเกิด ใบสีเราเราจะเกิดเราจะเกิดไอ้เกี้ยงเกิดซ่าเกิดรงเกี้ยง롱ซ่าเกิดเพอรดาวเพอร์กระน้อที่นโมโมโนนะที่เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นะที่วัวอีคันที่นะเรากำลังค่อยๆรอบๆบริบทของเนาแล้วก็ทเนี้ยเราจะเกิดจมกรูบางบางมอบางอเราจะเกิดจมกรูของเนาละเราไปเกิดของรัผสมรัสชาเนาเกิดของนุ่มของแม่ของนุ่มของเอลเน่าละไง นาใครเอ้ยดวงวิญญาณบรรพบรุษนั่นเขาเรียกว่าเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณบรรพบรุษพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า believe o d supernatural power ภาษาอังกฤษมันพูดอย่างนั้นนะคะ s u p e r n i t i o n ก็คือสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเป็นพวกวิญญาณที่เป็นพวก God พวกเทพเจ้าหรือวิญญาณต่างๆ ดังนั้นจะเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษก็ดีหรือจะเป็นวิญญาณของเทพเ,เจ้าก็ดีก็จะเป็นที่ศิษิตยอยู่นั่นเองแต่ถ้าเป็นที่ศิษิตยอยู่ของเทวดาจวงกรูจะเริ่มเป็นสีเขาจะใส่กระดาษสีแดงสีเขียวสีเงินสีทองเป็นกระดาษเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงหลวงพ่อพวกจวงกรูแบบนี้เขาเรียกว่าจวงกรูพนมสังวางแบบภาษาขเขมรหรือเรียกว่า รวมกรุงที่สถิตของเทวดาอย่างเดียวฉะนั้นเด็กที่อยู่ในท้องของแม่ที่คลอดออกมาแล้วมีโรคพันตัวหรือมีโรคพันคอหรือมีโรคพันเอวคนนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นคนถ้าบอกเป็นพักเด็กพูดคาถาอะไรสิบบทอาจารย์แช่งคนเป็นเป็นแช่งคนตายตายเหมือนพูดอะไรเป็นไปนักปะคือพูดง่ายๆก็คือเขาจะเป็นคนที่รู้เหมือนกับคนที่ มีองค์นะ่ะมีความสัมผัสพิเศษน่ะเป็นคนชา,นานตนเกิดแล้วก็เป็นคนรู้รู้อดีตอนาคตปัจจุบันอะไรเงี้ยรู้ชาติกำเนิดแล้วก็เวลาเขาได้มาเรียนคาถาอาคมอะไรเขาก็จะศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นคนเขมรนะ่ะเวลามีลูกออกมาแล้วถ้ามีโรคพันธุ์เขาก็จะเก็บโรคนั้นไว้และว่เขาก็จะมีการแต่งใบสีใบสีเนี่ยเรียกว่าใบสีพนมสังวารจุ่มกรุพนมสังวารถ้าไม่แต่งครูให้เขาเนี่ย เด็กพวกนี้จะร้องไห้จะเลียงยากนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นไข้แล้วก็เป็นหนาวอยากเป็นกับเป็นอยากเป็นป้ากับเป็นอยากเป็นอะไรกับเป็นนอาจารย์มันไม่มันไม่ปกติเหมือนคนอื่นพวกง่ายๆก็คือเลียงยากแต่ถ้าแต่งครูให้เขามีแม่หมอใหมจะมอกเนี่ยมาแต่งครูให้เขาไอ้พวกนี้เนี่ยอยู่เป็นสิบสาวปีไม่เป็นไข้เลยไเนแนะนําเสี็จของอาจารย์ดรประทีปแคหรรัง ในสมัยแต่ก่อนนะคะนเนี้จากนั้นก็เลยงานนี้ก็เลยบอกไม่รู้ว่าไอ้พวกเหล่าเนี้ยสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันมาจากสิ่งเหล่านี้นะแล้วก็ตัวที่ประอกอบอยู่ข้างในมันมีอะไรคะอ่ามันมีกรวยขันห้าขันแปดทูกเทียนนกสามจากใบตองสี่ตัวเงินสามสิบสองบาทกรวยหูก,กระต่ายกรวยอ๊อฟอ,อย่างละหนึ่งคู่ขันหนึ่งใบกรวยเอกกรวยโทสี่ตัว และก็กระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยตัวนี้เขาเออกมาแต่ตะกุกตะไครออกมาเลยว่าตัวที่มันใช้ประกอบในกรวยเป็นอะไรท่านนี้โยมไปเลยถามไปว่าและอ้พวกนี้มันแสดงถึงอะไรอันนี้มาทำปรียาโทได้ทัางท่านสามารถบอกว่านกนี่คือนกกระเว้เห็นไหมนกที่มีบทฝาทในทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่านกกระเวนะคะนกกระเว้อยู่ที่ไหน นกกระเวศน่อยู่ที่สวนของพระอินนะเขาเรียกว่าสวนสวรรค์ของพระอินฉะนั้นสวนพระอินทมันจะมีดอกไม้ที่มีนกที่มีโค้งจะมีไดโนเสาร์สิงโตอยู่ที่นั่นแหละนะฉะนั้นพระอินอยากเห็นอะไรอยากเจออะไรของสวยๆงามๆที่ให้มีกาเสนิมกำลังอยู่ต้องมีของสวยๆงามๆแต่นกที่มีบุญญาธิการที่นั่นก็คือนอกกระเวศ ดังนั้นนกกระเวกะเนี่ยเมื่อร้องอยู่ตรงไหนคนฟังเนี่ยจะรู้สึกเพลิดเพลินจะรู้สึกได้ยินแล้วรู้สึกมีกําลังว,วังชาเพลิดเพลินเรื่อนเรื่นดีดังนั้นคนขเขมรเขาจึงบอกว่าเวลาขวันหนีดีฝ่อเวลาจะทําการเรียกขวัญหรือจะทําพิธีการรักษาแบบพิธีกรรมอะไรก็ตามเขาจะเอาโจงกรรูมาและโจงกรรูเนี่ยมันจึงประดับด้วยนกเห็นไหมอาจารย์ฉะนั้นคนสุขสบายเขาก็าเวลามีนกม,มาร้องนำ ให้เขาเห็นเขาก็จะรู้สึกตือมันสบายใจเนาะจิ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกสบายใจแต่ถ้าเป็นมนุษย์คนรวยถามว่าคนจนเลี้ยงงูกได้ไหมอาจารย์ไม่ได้เพราะมันมันมันเลี้ยงยากฉะนั้นคนรวยภาคใต้ในปัจจุบันถ้าไปดูคนรวยเท่านั้นถึงจะเลี้ยงง้ได้ของเขาที่มาแข่งกันขังกันภาคใต้ตัวละเป็นแสตนตัวละเป็นสิบยี่สิบล้านนะอาจาราย์เอออะไรนั่นแหละ ก็ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนรวยที่มีดังนั้นแปลว่าคนขมัโบราณเนี่ยคนที่มีความสุขสมบูรณ์จะต้องไปจะต้องมีพร้อมทั้งอำนาจทรัพย์สินเงินทองบริวารมองไปทางไหนก็มีแต่โลกมีคาถามีบริวารมีช้างม้าวัวควายแปลว่ามองไปทุกนั้นก็มีวัวมีควายมองไปนรกก็มีช้างมีม้าไปทำท้าศัสนาบารมีจะไปทานน้าก็มีเรือมาพาไปจะไปทางบกก็จะมีช้างมีม้าพาไป ชน,นสัญลักษณ์ช้างม้าวัวควายมันจึงมีปรากฏในสารพระภูมิมันจึงมีปรากฏในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีความเชื่อว่ามีสิส่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่จริง,รงๆมันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของคนมีอันจะกินพูดง่ายๆก็คือทุกวันนี้มีบ้านและมีรถนั่นแหละมาจอดอยู่อยากจะขี่เรือกับมีโมไซค์อยากจะขีช่ช้างกับรถไกในคันละสิบล้าน อยากจะขี่ม้ากัไกกบไอรถกระบะไปใช่ไหมคะอยู่บ้านไปแล้วก็มีคา้คาวสารวัรชายหญิงแล้วก็ดาบนะมีดาบก็คนสมัยทุกวันเนี่ยคืออะไรคะอยากได้อะไรก็ได้ตู้เย็นพัดลมเห็นไหมไม่ได้ร,บรับกามตระานกนี่คือดาบในพวกตู้เย็นพวกพัดลมความสะดวกสุขสบายทั้งหลายทาั้งปวงเนี่ยเป็นดาบเพราะดาบของคนสมัยแต่ก่อนคือถ้ามีมีดอยู่กับมือแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปในป่า มันตั้งแต่สร้างบ้านตั้งแต่ไปทาอาวุธยุโทโธปรกรณ์ตั้งแต่ไปเลา่าขนุทนต้องใช้มีดใช้ดาบหมดเลยอาจารย์เขาถึงจะมีอยู่มีกินเห็นไหมเนี่ยถ้าสามารถเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาได้แล้วก็มาสัมภาษณ์อาจารย์ได้นะเรื่องนี้ปริาโทได้ไนะพัฒนาจากเรื่องเก่าได้แค่การศึกษาจาุลกลูนสังวรคุณค่าคําสอนที่ได้จากจวงกลูของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายแค่นั้นเองอาจารย์ วัตถุประสงค์ที่หนึ่งเพื Darwin, nei, ่อศ right. ึกษาคำเพื่อศึกษากลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขาเมวัตถุประสงค์ที่สองเพื่อศึกษาการทำโกลุู่วัตถุประสงค์ที่สามเพื่อศึกษาคําสอนเนี่ยไอที่โยดเมื่อตะเกียไอนกมาจากไหนไอเทียนสนเทียนแสนหรือคืออะไรเนี่ยเทียนแสนข้างบนตัวนี้อาจารย์เกิดเป็นคนอย่าสองแง่สามงามเป็นไว้คนคนโบราณเวลาเขาด่ากันนะเกิดเป็นคนเอาหาเป็นคนสองแง่สามงานะมึง เป็นคนอีกอย่างเนี่ยเวลาจะเป็นคนเอาน่ะมึงต้องเป็นคนตรงถ้ามึงตรงแล้วชีวิตของมึงน่ะจะมีตะโกนมารักมาชอบจากหนึ่งต้นกลายเป็นสามต้นที่เป็นเพียรพันและไอ้ตัวนี้เองอาจารย์มันเป็นการวิเคราะห์คําสอนเกิดเป็นคนอย่าเป็นคนสองแง่สามงามถ้าเกิดเป็นคนขอให้เป็นคนตรงตรงแบบไหนเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นคนตรงแล้วเพื่อนฝูงมันจะมีมาเยอะแยะเลยเห็นไหม จากที่หนึ่งเขียนเล่นเ็นสามเล่อันนี้เป็นคําสอนสามารถคีขำก็ได้ตามหลักการพุทธศาสนามนุษย์สมบัติก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็อคติก็มีนะเกิดเป็นคนอยากมีอคติอยากมีใบแอบอยู่กับคนนี้รักก็บอกว่าคนนี้ดีอยู่กับคนนี้เกลียดฉันก็บอกว่าคนนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยเกิดเป็นคนอยากสองแข่สามงานนะคะอ่าแล้วก็เนี่เห็นไหมคะเครื่องประกอบนี่อันนี้เขาจะเอามานะ มาเนี่ยมาเอ่อมาเสียมาแห่งนะคะมีมีเขามาผ่านและในเนี้ยเหตุไรเนี่ยใบเนี่ยตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะและ้วก็เนี่ยไอเกนเอ่อคนขอเขมรโบราณเขาจะใช้ต้นทองหลังอาจารย์ถามหน่อยว่าทำไมเขาถึงใช้ต้นทองหลังฮะอาจารย์ถามหน่อยอาจารย์ถ้ารักใส่แว่นตา ชื ò, à, ra, a, hàng, ่อเป็นทองอ่ะพระอาจารย์ห้ามซ้ำกันทำชื่อบงคนเนอือเอาอย่างอื่นไปชื่อมงคลกับทองหลังเดียวทำไมถึงใช้ต้นทองหลังเลี้วอย่าใช้อย่าคิดนานไมม่ีต้นอื่นคงไม่มีต้นอื่นอ่ะ แล้วว่าเคยไปเสียมวก่อนใช่ไหมคะท่านอะไรทศทำอะไรที่ต้องท้องหลังเป็นพืชท้องถิ่ประจำท้องถิ่นเป็นพืชปไปจำท้องิ่นทําไมถตึงใช้ท้องหลังความเชื่อจากทางเขาดูแต่ว่าแล้วก็ต้นท้องหลังเป็นไม้ื้อออเปภทไม้ื้ออกเพราะว่าไม่จะไปไ้ล rất nhanh đồ thoa อย่าไปเอาคำออกคำเอาคำอื่นอ่าถ้าอาจารย์ถ้าเกิดไปแม่จะมีลำรันเดทเด็กกับทาบกับผู้คนสนับและจะจับไม่ได้ถ้าเกิดไปนะฮและถ้าสมมติว่าต้นพองหลังมันเกิดมาก่อนพุทธวิธีคนนักนถือธีเขาอาจจะต้นพ้องหลังเอ็กมาถาใช่ไหมก็แปลว่ามันมาก่อนพุทธนะอย่าเพิ่งเอาพุทธไปจับนะอาจารย์อย่าเพิ่งเอาพุทธ เอาผีกับพรามไปจับก,ก่อนเพราะว่าพระเจ้าว่าตามกฎสอนพูดแลมันคนปฏิบัติตามมาแล้วก็ไปมันไม่เจ็ไม่ทมส,าามสี่สอ่ะฮะสีเขียวกับสีเหลืองใช่ไหมยยดูเป็นองค์คนาอาจารย์บอกว,ว่ามันดูเป็นพื้ชที่เป็นลักษณะเป็นมงคลในไายภาพาขององค์เองดังนั้นขอสรุปอย่างนี้นะคะว่าต้นทองหลานมนุษย์มองเห็นแล้วว่า เป็นกายภาพที่แสดงถึงความเปล่ยปลัง่งแล้วก็ค่อยตั้งชื่อว่าเป็นทองหลังความหมายของคทองหลังก็คือมันเปลี่ยนสีได้บางปีมันเป็นเขียวบางปีมันเป็นทองใช่ไหมอาจารย์แล้วตอนี้ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อว่าไม่ต้องปลูกเสร็จก็สักดิธิ์และเป็นไม้ที่มีความเชื่อว่ามีเทวดาสิงสถิตยอยู่ นะคะดังนั้นเขาจึงมกักนิยมเอามาทาจวงกรูหรือเอามาทําแกะเป็นพระหรือเอามาทําแกะเป็นตาเป็นใย,ยก็ได้เพราะว่าแกะแล้วมันศักดิ์สิทธิ์เลยนะอาจารย์คือไม่ต้องไปปลูกเศษเพราก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะมันเป็นไม้มงคลดังนั้นเมื่อคนนิยมมากขึ้นฉะนั้นทุกบ้านเขาเลยต้องเอาต้นทองหลังมาปลูกไว้ในบ้านเพราะมีความเชื่อว่าถ้ามีเทวดารักษาอยู่แปลว่าถ้าเทวดามารักษาอยู่ในพื้น อาจก็จะได้ไม่ต้องรักศพภัยร้ายต่างๆเราจะเห็นมันจึงาดมาถูกเรียกว่าเป็นต้นไม้ท้องถิ่นจริงๆมันเกิดอยู่ในป่าแต่เราได้เอาในป่ามาปลูกในบ้านอาจารย์เข้าใจไหมเพราะความเชื่อที่ว่ามีเทวดารักษาอยู่และเป็นไม้เนื้ออ่อนด้วยม,มันจึงทําเป็นรูปเวลาอาจารย์เห็นใบพา มันมาจากต้นพุ่งที่หมดเลยเดิมทีมันมาจากต้นทองหลานเขาทำพวกช้างม้าช้างม้าเขาต้นทองหลานทำอาจารย์มันไกม่ัแก่นจะไม่ค่อยเพราะเวลาเขาแก่เขาจะแก่ตอนที่มันมันอ่อนๆอาจารย์แล้วเขามันจะแก่เป็นรูปหัวชงมหัวชชาไอ้นู่นไอ้นี่ได้แต่ท้นเรพอเวลาเขาเริ่มแก่สนิทปุ๊บมันจะเป็นรูปช้างตะมความของเขาอยู่อย่างนั้นเลยแม่อาจารย์แต่ถ้าไม้อื่นมันแตกแต่ไม่พออีก แต่ต้นทองหลางเนี่ยจะแกะใหญ่ขนาดไหนได้แต่มันก็เบาเข้าใจไหมครัอาจารย์ฉะนั้นเวลาคนแกนมอหรือจุโดมดเวลาเขาจะไปเล่นเนี่ยเขาคงไม่แบกของหนักๆไปหรอกมั้งเนาะถูกไหมนะเพราะเขาจะต้องเอาช้างมาเล่นช้างเล่นมา้าเห็นไหอาจารย์พิธีกรรเขาเขาจะมีการเอาวิ่งช้างวิ่งมาเขาจะไปเอาเส้นขา,มา,ามาทำช้างกับ ใ่ไหมะแล้วก็คนมีแต่คนอายุเจ็ดสิบแปดสิบมาเล่นช้างเล่นมาให้คนป่วยนะอาจารย์เล่นไม่ได้ดังนั้นไม้นี้จ mm ึงเป็นที่นิยมและได้ถูกแปลสภาพไปเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมแกงมอหรือพิธีกรรมโจรหมว่นของแถบอีสานเนี่ยทั้งหมดเลยและก็ยังไปปรากฏเป็นจวงกรูด้วยไม่ต้องปลูกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะอาจารย์เห็นไหมเขาจึงเอาต้นทองหลังมาทำเป็นดา มีเทวดามาเข้าสมงก็เขาจะถือดาบทองหลังมาเข้าไปทําเป็นเหมือนเขาฟังไปแต่ผีเนี่ยออกจริงๆนะอาจารย์ด้วยด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของไม้ทองหลังฉะนั้นพวกหมอผีหรืออะไรแต่ก่อนแต่เก่าเนี่ยเวลาเขาจะมีดาบในการที่จะขับไล่พวกผีอีสานโดยมีแท้เนี่ยโดยส่วนมากแล้วเขาจะทําดาบมาจากไม้สองอย่างก็คือหนึ่งไม้ทองหลังสองไม้ยยอป่าเนี่ย

คนลงร้านเขาเอาไมา้ยอปากมาทําเป็นดาบเป็นอะไรเขาบอกว่าอาจารย์ผมจะทําการศึกษาเรื่องนี้ได้ไหมได้คะท่านได้เลยปรากฏว่าได้ปีพิมในฐานที P ไ I เลยอาจารย์แล้วทีนี้เขาบอกว่ามีการช่วยเหลือหลุมคนยังไงเขาบอกว่าคนเล่นอ้อเล่นแผนเล่นโยนงดเนี่ยเขาต้องการของศักดิ์สิทธิ์พวกเราจะออกรุ่นไหนรุ่นไหนต้องการของศักดิ์สิทธิ์ทำไมถึงไม่มีการอนุษ์ต้นยอดาและเอาต้นยอปามาปลูก เป็นไม้ที่รักษาคนได้เมันเป็นมันเป็นไม้ใน่ความเชื่อวิธีกรรมแล้วต่อไปนะคนจะต้องทํไมาทํช้างนะต้องไปหายองป่าอย่าว่าแต่ยองป่าเลยเนี่ยไอทองอลาเกาจะหาไม่ได้แล้วมันเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วแล้วต่อไปแล้วถ้าคนเขาอยากจะทำนะอาจารย์สมมติวันหนึ่งม,มันสูญสลายไปแต่บ้านน,น,นางยโสธราเป็นหลูมไว้แล้วก็ต้นบบใหญ่ก็เอวก็อเอเลยนะอ๋อ ต้นอาจารย์เอ๋ยเงินมันจะไปไหนใช่ไหมคะแกะไปนกกระมแล้วเราบอกว่ามันมาจากต้นทองหลังแล้วมันก็ต้นทองหลังิงๆแล้วคนมันก็หาซื้อไอ้หัวเราก็นั่งแกะไปสิงใช่ไหมเออคู่ละวพันห้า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 ใครไม่อยากได้ต้นทองหลังไปไว้ในบ้านใครไม่อยากได้แทงศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จากไม้หยอกปากไปไว้ในพิธีกรรมเพราะผีน่ะคนเก่าตายไปคนใหม่ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็ต้องเอา แล้วควรมันจะไม่หาเหรอเนี่ยแล้วเขาก็เลยมีข้อเสนอแนะว่าควรมีการอาุรักษ์แล้วก็มีการพะพันุ์ไม้ยอป่าปลูกในบ้านของคนที่เขาเป็นกระจงเป็นอาจาดจะต้องปลูกไว้ในหมู่บ้านก่อนปลูกให้มันเยอะๆไปเลยแล้วถึงเวลาเวลามันอยากมีอยากได้แล้วยมันจะผลิตผลเป็นนวัตก,กรรมอื่นๆได้แต่เราไม่ถามหาแต่โตวนวัตก,กรรมแต่เราไม่ถามหาว่าแล้วไปเอาไม้ยอป่ามาจากไหน มีปัญหาได้แล้วแต่ทุกวันปัญหาอยา่าว่าเลยแต่แบงค์สิบาทของนายหล,งลวงรัชการที่เก้าสมัยเป็นหลวงหลวงก็ยังหาไม่ได้แล้วใช่ไหมยังซื้อใบละัี่ีบาทแล้วเออยา่าว่าแต่นั่นนะไอ้อของที่เขาใส่ใส่ใส่ใสใสปูนหมาของคนแก่โบร,ราณเราอายุสามสิบปีสี่สิบปีที่ผ่านมาดยวดเขกหาซื้อแล้วเพราะอะไรนะัะเพราะมันเป็นทองเหลืองโมลิซูล ใช่เขาไม่ได้เป็นทองเหลืองผสมมนเป็นเห็นไหมเขาขนาดไหนถูถๆไปยังเหลืองถู่ๆไปยังเหลืองเพราะเขาจะเอาทองเหลืองนะไปผสมทําเป็นนุ่งทำเป็นปน้ทําเ,เป็นเครื่องประดับราคาแพงๆอานะจารย์ทุกวันนี้เขาวิ่งหาแต่ทองเหลืองบริสุทธิ์เข็มคงเข็มขัดเก่าๆแก่ๆเขาซื้อหมดฉะนั้นคนหัวใสเขาก็เลยขอไปซื้อตามหมู่บ้านที่มีเสีย้ยนพานเก่าๆเขาจะเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์ของเขาไง แต่กนน่อนเราผลิตเองนะอาจารย์นคนโบราณเราขุดตีเองนะตีเองนะอาจารย์แต่สมัยไอกระมูลนะที่เราใส่ไอที่ใส่กระมูลแล้วก็ที่ใส่ไอของเคี้ยวมาสมัยนั้นทางไหนก็เป็นคนมาขายอาจารย์ที่มันจะเป็นไลายลายแท้ไลายเหี่ยวอะไรอะไรไอขายสมัยนั้นจะเป็นทองเริเ่งเข่ากัะเลยนะแล้วก็เวลาเราไปย่อนไปมานั่งเรื่อนเรื่องเื่อข้างในอ่ะโยมก็มีเยอะ เหลืองเราไม่ได้นำข้าวทองเหลืองเรา<ม>เป็น<ม>คนบ <ปก S 1> ุดเอง<ช>เราถลุงเองแล้วเราก็ทําเองนะคะอาจารย์แต่แถบนี้ไม่มีไม่มีทองเหลืองต้องใช้อะไรตรงนั้นคีกหลักสกอตมันก็เทคนิคของเขาเนาะเราจะไปรู้ยังไงเนาะแต่เพียงว่าของโบราณนะที่เขาเน้นคือเขาเน้นทองเหลืองค่อนข้างเยอะแล้วไอ้ทองเหลืองแต่กอดเก่านะมันจะมีทองคาจริงๆผสมหรือหน้า,นาจริงๆผสมด้วยทำไมมันจงมีผสมเพราะทองเหลือง มันจะมีอนุภาคที่ไม่ให้ใครอ่ะกัดตัวผิวของทองเหลืองได้ดังนั้นแปลว่าทองเหลืองที่มันเหลืองแบบสุกๆจริงๆี่ยมันจะมีทองโบหรือมันจะมีหน้าประสมอยู่ในนั้นด้วยมันเจ็นมันเจ็ไม่เหมือนทองเหลืองแบบเราทุกวันที่เวลาเหลืองพวกมันจะเป็นเขาเงาต้นเลยมันจะดังแล้วมันจะกินเนื้อไปเลยอาจารย์แต่ทองเหลืองของคนโบราณที่เป็นพระเก่าพระแก่ไหมเหลืองแรกมันะเอามาถูๆปุ๊บมันก็ยังเงาว่างเงาว่าเงาว่างวงาก็อยู่อย่างนั้น ปิดมันก็ดังแล้วกรถูมันก็เอาของมันขึ้นมาเพราะมันมีส่วนของหน้าของเงินของทองคำจริงๆผสมในนั้นด้วยแต่ไม่ได้ผสมเยอะแค่นั้นเองแต่ทุกวันนี้ผสมมันมันผสมตะกัว่วผสมอะไรไปทั่วนะอาจารย์แต่มานนั้นก็ยังหาซื้อกันเดี๋ยวว่านะกระถางทู่กับแจก,กันเมื่อสองสามปีที่แล้วกับหายไปตามวัต่างๆจนน่ะอาจารย์เออ จะมากทาทังทุกอ่างจะทุกไหมนั่นแหละท่านระวังให้ดีกันแล้วการเะาออกระจุมงานศพก็ต้องมาเป็นเก็บไว้ในห้องดีดีวัด,ดโกดโกดโกอ,อ,อ, <c oughs> อ่าอ่มันมาย,ยุคหนึ่งที่ว่าโกดที่ทกระทบเอาโกดเป็นทองเหลืองนะอาจารย์เพราะทองเหลืองมันมีราคาตอน,น,นที่ว่าทองคำมันพุ่งขึ้นสูงกว่าประมาณสองหมื่นกว่าบาทใช่ไหมแล้วก็ทองคำมันสูงแล้วทันทีพอเวลาคนที่จะไปซื้อพระประธา,านมาทำบุญก็มัน,ม,น,ม,นมันแพงมากทองเหลืองมันแพงแล้วทีเนี้ย คือทองเหลืองเพื่อที่จะหลอกพระเพื่อที่จะต้องนทำนี่ทีนี้พวกเราเห็นอะไรที่มันเป็นทองเหลืองไม่ว่าแต่ก๊อกน้ำในโรงเรียนนะอาจารย์ก๊อกน้ำเปิดก๊อกน้ำในโรงเรียน่ะสมัยนั้นเราเปิดก๊อกน้ำแบบนี้เนาะเล่นมาเป็นสิบสิบปีก็ไม่เสียนะอาจารย์ก๊อกน้ำแบบนันยิ่งใช้ยิ่งแตกใช่ใช้สีเหลืใช่ใชสีเหลืยงแล้วมันเป็นก๊อกทองเหลืองนะก็ยังต้องโดนทุบเลยแล้วก็โยงไปปฏิบัติธรรมอย่างที่มันบัาญยูทางประสิทธิอาจารย์ คือเราไม่คนที่จะซื้อแจกันทองเหลืองกับกระถางทองเหลืองค่ะหายทุกครั้งเลยหายก็เลยต้องใช้เป็นกระถางเป็นเป็นเหมือนเราสร้างเป็นแท้งเป็นเป็นแท้งปูนมาเลยแล้ว,ลวให้ปักกบปักอยู่หน้าพักไปอย่างนั้นเลยไม่ต้องไปเอากระถางอะไรมาเพราะมันหายบอกว่า้ายจริงๆ